ในวันแรกที่เริ่มต้น เขาว่ากันว่าถ้ามีผู้ช่วยที่ดีก็เหมือนมีกำลังเสริมให้กับเรา จนกระทั่งได้มาพบกับผู้ช่วยคันแรก ที่ช่วยลุยงานหนักฝ่าทุกอุปสรรคไปด้วยกัน ช่วยทำให้ทุกอย่างรวดเร็วจนถึงวันที่ผลผลิตออกผล ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือข้อจำกัด ก็มีทีมช่างคอยช่วยดูแลให้สบายใจ ทำให้ชีวิตเราและครอบครัวดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกใช้คูโบต้าในวันนั้น ถึงตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันมานานจนรู้ใจขาดกันไม่ได้แล้ว และยังมีสมาชิกตามมาเพิ่มอีกหลายคัน คูโบต้าคันนี้แหละเป็นทั้งผู้ช่วยที่รู้ใจและเพื่อนที่เข้าใจไม่เปลี่ยนใจไปเผื่อใครแน่นอน คูโบต้าคันที่ใช่ พร้อมลุยทุกข้อจำกัด